ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมกันทำบุญ เรียกว่าทำบุญใหญ่เลย <laughs> นะครับ ในวันนี้เนาะก็คงหลายอย่างเป็นเรื่องที่ป้องกันได้นะครับ จากการที่เรามีทักษะคิดที่ดีนะครับ วันพรุ่งนี้ใช่ไหมครับทั้งวันเลยเนี่ยนะครับ อาจารย์สุวรรณนะครับ อาจารย์สุวรรณก็จะมาบรรยายนะครับ ซึ่งไม่ทราบว่ามีท่านใดเนี่ยเคยเรียนกับอาจารย์มาก่อนไหมครับ อาจารย์สุวรรณผู้เต็งใช่ไหม <laughs> นะครับอาจารย์ก็ ถือว่าเป็นระดับแนวหน้าของประเทศนะครับ ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ สิ่งที่เราทำเนี่ยที่หมอบอกว่าเป็นเรื่องของการทำบุญเนี่ยเป็นทำบุญจริงๆนะ ช่วยชีวิตคนเห็นเลยนะครับ
รัตติบุพิมพามาจากแขวงทางหลวงจังหวัดขอนแก่น
ผมวรวุฒิลานอกนะครับ มาจากแขวงทางหลวงขอนแก่นที่1ครับ
ครับสวัสดีครับผมวิทิตนามน้อยครับ มาจากสำนักงานปภ.จังหวัดขอนแก่นครับ
ผมวิไลธนาราชข้าราชการบำนาญ
ชื่อพิมพ์ลลินพิธานะคะ มาจากสสอบ้านไผ่ค่ะ
ดิฉันร้อยตำรวจเอกหญิงเตือนจิตพัชรสิริชัยกุล มาจากสภ.เมืองขอนแก่นค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะ ดิฉันกนกพรพินิลึกค่ะ นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการอยู่ที่นี่ แล้วก็ดูแลกลุ่ม NCD แล้วก็กลุ่มสื่อสารความเสี่ยงโรคและภัยสุขภาพค่ะ
วราพรชูคันหอม หัวหน้างานอุบัติเหตุและระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉินสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น สวัสดีค่ะรุจิวรรณยมศรีเคนแสงลุนค่ะ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการค่ะ รับผิดชอบงานอุบัติเหตุ และงานระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉินสสจ.ขอนแก่นค่ะ
อ่องทองนักวิชาการขนส่งชำนาญการจากสำนักงานขนส่งจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ผมนายรัชตาพลเดชครับ นักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการครับก็รับผิดชอบงานอุบัติเหตุครับที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอหนองเรือครับ
ชัชดาพรศรีนวลนะคะ นักวิชาการสาธารณสุขจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกระนวนค่ะ
สวัสดีค่ะ จิรภาบัวลาค่ะ จากนักวิชาการศึกษาจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ค่ะนางสาวถาปณีนาชินค่ะ มาจากแขวงขอนแก่นที่2ชุมแพค่ะ
อ๋อ
อันตรายหมายถึง สภาพเงื่อนไขหรือการกระทำนะที่ไม่ปลอดภัยเนี่ยก็รวมด้วยเป็นอันตรายอย่างที่ผมเอาให้ดูในภาพนะครับ ที่จะเป็นสาเหตุให้คนได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตหรือทำให้วัสดุอุปกรณ์นั้นมันมีความชำรุดเสียหายไม่ทำหน้าที่ตามที่มันควรจะเป็นเช็คทางขวาก็ปิดตาซ้ายพวกท่านปิดตาซ้าย แล้วก็เอานิ้วโป้งมาไว้ตรงนี้ตรงกลางตาของท่านไว้ก่อน โฟเวียคือตรงที่ท่านจะต้อง กำหนดเอาไว้เป็นจุดเล็กๆระหว่างเล็บกับหนังที่มันติดกัน โอเคไหมนี่คือทดสอบให้เขาเห็นโฟเวียท่านต้องยกนิ้วโป้งมาด้วย เพราะไม่งั้นท่านไม่มีที่หมายที่จะเล็ง ท่านเล็งไว้นะไอ้ตรงวงกลมขาวๆระหว่างเล็บกับหนังท่านเนี่ย เราจะขยับมันไปเรื่อยๆแต่เรายังคงพุ่ง fovea field ของเราไปด้านหน้าตรงๆแต่เราขยับเป้าหมายไปเรื่อยๆจนกระทั่งเป้าหมายมันหายไป ขอให้หยุด ท่านมองไปเนี่ยหลับตาซ้ายนะครับเป้าหมายหายไปขอให้หยุด ขอให้หยุดของผมตรงนี้ หายไปแล้ว หายไปหมายความว่ามันไม่อยู่ในขอบเขตลานตาของเราอีกต่อไปแล้ว สังเกตไหม เพราะฉะนั้นท่านจะเข้าใจว่ามันได้แค่100แค่ตรงนี้160ต่อไปต้องเช็คเรื่องของให้เด็กรู้ว่า เขามีขีดจำกัดในการก้มเงยเขาจะไม่เห็นทำไมจึงเดินเตะถนนทำไมจึงโดนหัวโขกเพราะ มันมีขีดจำกัดอย่างนี้ที่เรามองอยู่เนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเราเดินแล้วมองอย่างนี้เราจะไม่เห็นรองเท้าเราจะไปเตะอะไรจริงไหม จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็บอกให้เขาดูใช้แบบนี้ นะครับใช้ตาขวาเหมือนเดิมก็ได้ข้างหนึ่ง ทิ้งไปข้างล่าง แล้วก็เอาขึ้นมา พอเห็นก็หยุดของผมเห็นแล้ว นะครับ ข้าศึกโผล่มาปุ๊บเห็นแล้วหยุด ได้ ระยะที่มันจะทำให้อาจารย์สามารถจัดระยะต่อระยะเคียงแล้วก็ปลอดภัย3วินาทีตามงานวิจัยนี้ได้ พร้อมออกเดินทาง 1,001 1,002 1,003 1,004 เห็นไหม 1,001 1,002 1,003 1,001 1,002 1,003 1,001 1,002 1,003 ท่านเห็นไหม ผมจะมีระยะ3วินาทีไม่ว่า ความเร็วเท่าไหร่ก็ตาม
ที่มีการตายของเด็กและเยาวชนสูง เชื่อไหมฮะ <laughs> เชื่อไม่เชื่อต้องดูข้อมูลต่อนะฮะ การบาดเจ็บที่เป็น OPD ข้อมูล 43 แฟ้ม ข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขทั้ง 76 จังหวัดรวมกรุงเทพด้วยนะครับ แต่ว่ากรุงเทพเฉพาะโรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงเท่านั้นนะครับ คนที่บาดเจ็บทั้งหมดของประเทศไทยนะครับ ที่มาเข้าระบบของกระทรวงสาธารณสุขอยู่ที่ 900,000 กว่าคน อันนี้ OPD คือเจ็บนะฮะแต่ยังไม่นอนรักษาตัวคือไม่แรง แค่เจ็บแล้วล้มมาทำแผลกลับบ้าน ประมาณ เอาตีไปก็คือเป็นล้านนะฮะ ไม่รวมโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยไม่รวมโรงพยาบาลสังกัดของ พวกกองทัพบกกองทัพอากาศพวกนี้ไม่รวมโรงพยาบาลเอกชน เอาเฉพาะโรงพยาบาลของกระทรวงนี้ก็เป็นล้านแล้วก็เกือบก็900,000แล้วนะครับ แล้วมาดูกลุ่มอายุนะครับเห็นไหมครับอายุเท่าไหร่สูงสุด 15 ถึง 19 160,000 คนข้อมูลปีเดียวนะครับไม่ใช่หลายปี